แต้ม10หน่วยบน เดินดี24 25งวดแล้วครับ สูตรนี้งวดที่แล้วข้อเข้า มา24 25งวด สูตรที่1แสดงว่า จะมีสูตรที่2ตามมา ครับ งวดวันที่16สิงหา67นะครับ งวดที่แล้วมันยังเข้าอยู่นะครับงวดนี้ ใครอยากจะดูบ้าง ยกมือขึ้น ครับ ใครไม่อยากดูก็ เอาโทรศัพท์ยัดใส่กางเกงครับแล้วก็เดินไป ไม่ต้องหันมามองครับ โอเค แต่คิดว่าทุกคนต้องดูนะครับเพราะว่ามันยังเข้าอยู่ แล้วเอาไปเทียบคู่10หน่วยบนนี่อาจารย์ให้ไว้แล้วเนาะ ลองเทียบลองจับคู่ดูแต่งงานกันดูครับ วันเดียวเลิกก็ช่างมันไปเลยฮ่าฮ่าฮ่า ไม่ใช่หรอกครับจับดูแล้วถ้าไม่เข้าทีก็ยังแยกทันนะ หัวยังไม่ออกครับ โอเคถ้าใครไม่อยากคิดมากไม่อยากจะ ไปจับเองมันเสียเวลามันหลายชุดหรือว่าเสี่ยง อยากจะให้อาจารย์ จัดการให้ โอเคครับก็ สถิติงวดที่แล้วอาจารย์ก็ให้วิ่ง0วิ่ง1ให้1 4 4 1ให้4 1 0ให้หลักพัน1กับ7นะครับหลักหมื่นหลักแสนงวดนี้เลยไปอีกนิดหนึ่งครับ แต่ว่าแสนหมื่นพันนี่เข้าอยู่เรื่อยๆนะครับ ยัง ตามได้อยู่นะครับสำหรับคนที่ต้องการจะซื้อ ลอตเตอรี่รางวัลที่1หรือว่าที่ไหน มีสลาก เดินขายเราก็เทียบเลขดูครับซื้อ จังหวะปะเหมาะเคราะห์ดีรางวัลที่1สักครั้งในชีวิต ครับเสียค่าบูชาครูอาจารย์ สักหน่อยหนึ่งนะ เมื่อกี้ก็นี่ก็ดูแล้วนะ นี่ครับ มีอีกหลายแผ่นครับเอาดูแค่นี้ก็พอนะ ครับก็แอดไลน์มาที่เศรษฐีพันล้าน111ครับแอดไลน์มาได้เลยครับ โอเค เราไปดูแต้ม10หน่วยบน สูตรเก่างวดที่แล้วกันต่อนะครับ งวดที่1 8 9 8 9 0 4 6ออก8 2 8 2บวกกันแล้วได้เท่าไหร่ครับ ได้17โอเคถูกต้องครับอุ้ยบ้าแล้ว ได้10ครับเอาตัวหลังคือ0แต้ม งวดที่2ออก7 8 7บวก8ก็เป็น5แต้ม ถูกต้อง งวดที่3ออก1 2ก็เป็น3แต้ม นะ งวดที่4ออก2 0 2 0 2ก็2แต้ม นี่ครับ งวดที่5ออก4 6สำหรับคนที่ รอดูให้อาจารย์ตอบไลน์บางครั้งก็ อย่าน้อยใจครับอาจารย์ยุ่งมากเหลือเกินช่วงนี้ ไม่ได้ตอบไม่ได้ อะไรจะช้าบางครั้งนะครับเดี๋ยวพยายามให้เร่งเร็วที่สุด อาจารย์ตามจับตามสืบเลขอยู่ไม่ให้พลาดสายตา ครับจะต้องเคลียร์ทุกวันทุกคืน ไล่ล่าหาตัวเลขแห่งความเป็นจริงงวดที่6ออก51ก็6แต้มครับ งวดที่7ออก90ก็9แต้ม งวดที่8 9 7ก็ได้6แต้ม นะครับ บางคนไม่เข้าใจเรื่องแต้มอาจจะไม่เข้าใจที่ว่าเอ๊ะทำไมจะต้องมีแต้มมีนั่น การเล่นแต้มก็คือการที่ทำนายว่า งวดต่อไปที่เรา จะเล่นเนี่ยที่เรามีเลขเด่นอยู่ในดวงใจแล้วนี่ มันตรงกับแต้มที่มันเข้าอยู่หรือไม่ถ้าตรงกันชุดไหนก็ หนักชุดนั้นอาจซื้อลอตเตอรี่ได้หลายใบครับ แต่แต้มนั้นจะต้องถูกด้วยนะครับอย่างสูตรนี้งวดที่แล้วก็เข้านะครับ แล้วงวดต่อไปก็ยังไม่รู้นะครับยังไม่รู้ เดี๋ยวอาจารย์จะต้องเคลียร์ก่อนเอามาให้ดูก่อนบางคนใจร้อน ชิงสุกก่อนห่ามบางทีพอโพสปุ๊บเอาเลยใส่ป้าบป้าบป้าบเลย บอกให้รอ ผู้หลักผู้ใหญ่ก่อนยังไม่ได้ผูกข้อไม้ข้อมือ เช้านี้ลากก็ไปข้างทาง จัดการเรียบร้อย หมายถึงเอาไปจับคู่นะครับไปแทงเองป้าป้าป้าบเข้าให้แล้วไม่เปลี่ยนใจด้วยนะ ทุกๆการเดินทางต้องมีสติ มีสติยังไม่พอครับต้องมีสตังค์ มันถึงจะได้เดินอย่างยืดอกได้ครับ งวดที่790งวดที่897งวดที่957 2แต้มครับ5บวก7ได้12นะครับเอาตัวหลังนั่นแหละคว้าตัวหลังมันไว้ก่อนไอ้ตัวหน้าถีบส่งไปเลย จำไว้นะครับ ล็อกคอเอาตัวหลังไว้งวดที่10ออก44ก็8แต้ม11ออก79ก็6แต้มงวดที่12 63ก็9แต้ม9แต้มนะครับ ใครได้แต้มไหนจากวัดไหนก็ บอกกันบ้างก็ได้ครับจาก หลุม บึ้งหรือ โอ่งน้ำมนต์หลวงพ่อ หรือ ร่องไม้ตะเคียนแล้วก็แล้วแต่ครับ03 3แต้มครับมาแบ่งกันบ้าง ของอาจารย์นี่เป็นเลขคำนวณครับไม่ง้อ จากแหล่งไหนทั้งนั้นไม่ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ศักดิ์สิทธิ์หน้าด้านหรือไม่หน้าด้านก็ไม่สนใจครับ อาจารย์สนใจแต่เลขของตัวเองที่คำนวณออกมาเท่านั้น วันที่16ออก81ออก819แต้ม17ออก98 7แต้ม วันที่18ออก16ก็7แต้ม วันที่19ออก90 9แต้ม นะครับทุกคนต้องมีที่มาที่ไป จะต้องมี แหล่ง ของมัน มีสถิติอย่างที่อาจารย์ให้ดูนี่แหละ แต่วิธีทำนี่ อาจารย์จะทยอยโพสให้ดูเป็นบางครั้งนะครับเพราะว่ามันจะเสียเวลาบางทีมันไม่มีเวลาเลย อาจารย์จับใส่ได้ก็ป้าป้าป้าโพสให้ดูเลยนี่ครับ นะ บางทีเขายุ่งกับการเจาะเลขการส่งเลขการรายปีราย6เดือนรายเดือนสำหรับคนที่สมัครไม่ได้ครับคนที่สมัครได้ก็สมัครที่ใต้คลิปวิดีโอ YouTube นะครับสมัครได้เลยไม่ต้องรอช้า สมัครได้ตัดเงินจากนั่นเลยครับ โอเคครับทุกคนสำหรับคนที่หลุดจาก VIP ไปแล้วก็ดูตรงนี้ได้เลยนะครับไม่ต้องกลัวอาจารย์ก็จะทำให้ดูฟรีอยู่ตลอดเวลา นะครับ จะทุ่มเทเพื่อทุกคนมากบ้างน้อยมากก็ไม่ต้องเสียใจ นะครับแต่ถ้ามีทุนมีรอนก็จ่ายค่าเทอมมาบ้าง นะครับ ออก3 6 9แต้มออก4 1ก็5แต้มเมื่อที่แล้วก็เข้าอยู่เห็นไหมครับ คนที่ติดตามก็จะเห็น วันที่25 3 4 5 9 1แต้มมันจะมาไม่มา เดี๋ยวอาจารย์จะโทรไปหาผอ.ก่อน โทรคุยกันให้เรียบร้อยอาจารย์จะไปสั่งผอ.ว่า จะเอาแต้มไหนดีงวดนี้ผอ.ก็ผัวยายแอลครับอย่าคิดว่าเป็นผอ.อื่นนะครับ25ครับ3 4 5 9 1แต้ม จะมาหรือไม่มาก็ไม่รู้ ไม่รู้ นั่นแหละ อาจารย์ต้องวิเคราะห์ก่อนครับอันนี้เอาไปดูแก้เซ็งแก้เครียด แก้เหงาไปก่อนนะครับ3 4 5 9 1แต้มงวดที่แล้วก็3 4 5 9 1แต้มงวดที่แล้ว5แต้ม งวดใหม่นี้จะเป็นกี่แต้ม นะครับ หรือจะคอยดูสูตรที่2อีกเพราะนี่มันเป็นสูตรที่1สูตรที่1เห็นไหมครับ สูตรที่1 16 สิงหา67จะรอดูสูตรที่1สูตรที่1มาแล้วรอดูสูตรที่2นะครับแล้วแต่ ที่แน่ๆกดติดตามไว้เลยครับไม่เสียเงิน ก็จะได้มีของดีตาม ส่งให้ทุกวันนะครับกดที่กระดิ่งด้วยนะครับ นายกดีดกระดิ่งนายกิ่ง ดีดอะไรครับนายกิ่งไม่มีกระดิ่ง25แล้วนะครับโอเค จับคู่กันก่อนก็ได้ครับ ชิงสุกก่อนหามไปเลย หรือจะรอสูตรที่2อาจารย์ยังเคลียร์เลขอยู่เสมอเดี๋ยวก็ค่อยเอามาโพสต์เอามาป้อนลงให้ สูตรที่เดินดีนะครับ โอเคครับขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุข